ครับ สวัสดีครับ บันทึกไว้ณวัน พุธ ที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สลับสับเปลี่ยนนะครับ วันนี้เรามาสลับสับเปลี่ยนมาพูดคุยกันนะครับ ถึงเรื่องพระกรุพระเก่า นะครับ คงคาดเดาออกนะครับว่า วันนี้ผมจะพูดถึงพระกรุพระเก่า นะครับ พระกรุวัดราชบุร อ่า พระกรุวัดราชนัดดา นะครับ เพราะว่าภาพที่เรายกขึ้นมาเนี่ยให้เห็นนะครับ ก็คือ บริเวณด้านข้างหรือด้านหน้าก็ได้นะครับ เพราะว่าประตูทางเข้าตรงนี้มีประตูทางเข้าวัด ราชนัดดาได้นะครับ ก็คือลานพระพามหาเจษฎาบดินทร์ นะครับ ซึ่งเป็นพระนามเดิมของ ล้นเกล้ารัชกาลที่สามนะครับ คือ พระบาทสมเด็จ นะครับ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัช รัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ที่มาที่ไปนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับ ที่มาที่ไปของวัดราชนัดดานะครับ หรือ นะครับ หรือประวัติการจัดสร้างวัดราชนัดดา นะครับ อ่า อันนี้ โลหะปราสาทนะครับ นะครับ โลหะปราสาทนะครับ ดังนั้นประวัติ นะครับ ประวัติของวัดราชนัดดานะครับ ผมมี paper นะครับ paper หรือ ชีต หรือสคริปต์ นะครับ paper หรือสคริปต์เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องราวเก่าแก่นะครับ ขออนุญาตปรับกล้องนิดหนึ่ง นะครับ ที่ผมเคยลงไว้ในนิตยสารพระเครื่อง นะครับ พุทธคุณ นะครับ อ่านิตยสารพระเครื่องพระคุณนะครับ ก็เนิ่นนานหลายปีแล้วนะครับ ก็ ส่วนนี้ก็จะกล่าวถึงประวัติการจัดสร้าง นะครับ วัดราชนัดดาซึ่ง นะครับ ก็ตั้งอยู่ตรงหัวมุมถนน นะครับ ราชดำเนินก็ได้ จะเรียกตรงนั้นราชดำเนินก็ได้ ตรงข้ามกับป้อม ป้อมพระการ นะครับ ลงนะครับ ลงมาจากสะพานผ่านฟ้าลีลาศนิดหนึ่ง นะครับ ตรงนั้นก็คล้ายๆจะเป็น คล้ายๆจะเป็น สี่แยกก็ได้ห้าแยกก็ได้นะครับ พอลงมาจากมุมตรงนั้นหนึ่งเพราะว่ามันจะมีเส้นตัดถนนหลานหลวงตัดเข้าราชดำเนินเพื่อเพื่อไปสู่สนามหลวงนะครับ ก็น่าจะรู้จักมักคุ้นกันดี เพราะว่าวัดราชนัดดาเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็น สนามพระเครื่องเก่าแก่แห่งที่สองของประเทศไทยนะครับ นะฮะวาระโอกาสในการจัดสร้างนะครับวัดราชนัดดาขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็เนื่องมาจากนะครับ เนื่องมาจาก เป็นการเฉลิมฉลอง พระเกียรตินะครับ ในวาระโอกาสที่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้า โสมนัสวัฒนาวดีนะครับ ทรงประสูตินะครับ ซึ่งเป็นพระราชธิดาของ รัชกาลที่สามนะครับ ซึ่งต่อมานะครับ ซึ่งต่อมา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดีเนี่ยได้รับการสถาปนา นะครับ พระอิสริยยศ นะครับ เป็นพระอัคร มเหสีพระองค์แรกใน องค์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ก็ถือว่าเป็น ปรากฏ ปรากฏพระนามในสุพรรณบัตรว่าสมเด็จพระนางเจ้าสมนัส รัตนาวดีพระบรมราชเทวี นะครับ นี่ผมขออนุญาตนะครับ ก็ ประวัตินะครับ ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เจ้าพระยายมราช ผมไม่แน่ใจว่า ช่วงบุญนาคหรือเปล่านะครับ ก็น่าจะเขาเขาตามบันทึกเอาไว้วงเล็บไว้ว่าบุญนาคนะครับ นะครับ ก็เป็น เจ้ากรม พระนครบาลในสมัยนั้นนะเป็นผู้จัดหาสถานที่ในการจัดสร้างพระอารามหลวงแห่งนี้นะครับ ก็คือเป็นสวนผลไม้ด้านข้างของวัดเทพธิดาราม นะครับ ผมผมไม่ได้บอกไปไปประการหนึ่งนะลานตรงลานพระพา ลานพระพามหาเจษฎาบดินทร์เนี่ยนะครับ เดิมทีเป็นเป็นที่ตั้งของโรงหนังครับศาลา เฉลิมไทยนะครับ แล้วก็ถูกรื้อถูกรื้อออกไปนะครับ ถูกรื้อออกไปนะเพื่อให้เกิดทัศนียภาพสวยงาม นะครับ ให้ปรากฏแก่โลหะปราสาทนะครับ อ่ะ มามาต่อกันเรื่องการสร้างสร้างวัดราชนัดดานะครับ ก็ทรงมีพระบรม องค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าพระยา ยมราชบุญนาคเนี่ยนะฮะเป็นแม่กองในการ สร้าง พระอุโบสถพระวิหาร นะครับแล้วก็ศาลาการประเรียนนะครับ พระยาศรีพิพัฒน์ รัตนราชโกษานะครับวงเล็บก็คือทัดบุญนาคนะครับก็ต่อมาก็ได้รับพระราชทานชั้นยศที่สมเด็จ พระเจ้าสมเด็จเจ้าพระยา บวรมหาพิชัยญาตินะครับก็เป็นแม่งานดูแลในการจัดสร้าง นะครับ โลหะปราสาท นะครับ พระยามหาโยธา ทอเลียนะครับ ก็ต่อมา ได้รับพระราชทานชั้นยศที่เจ้าพระยามหาโยธา นะครับทอเลียเป็นแม่เป็นแม่งานแม่กองงาน ผู้ควบคุมดูแลงานก่อสร้างกุฏิสงฆ์เสนาสนะกำแพงแก้ว และเขื่อน นะครับเขื่อน รอบ พระอาราม นะครับ นะครับในการประกอบพิธียกช่อฟ้าเสาเอกเสาโทเสาตรี นะครับพระอุโบสถวัดนัดดาก็ ในการประกอบพิธีนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสมสมนัสรัตนาวดีก็ทรงเสด็จมาเป็นองค์ประธาน นะครับอ่ะมาถึงเรื่อง โลหะปราสาทนะครับ โลหะปราสาท ซึ่ง ต้องบอกอย่างนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้ว่า เป็นหลังที่สามของโลกนะครับหลังแรกเนี่ยอยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับก่อสร้างมาตั้งแต่สมัยนะครับสมัยพระพุทธกาล นะครับก็นาง วิสาขามหาอุบาสิกา นะครับ ก็เป็นผู้สร้างโลหะปราสาทนะครับแห่งที่สองก็อยู่ที่ศรีลังกาแห่งที่สามก็ประเทศไทยและก็ในปัจจุบันนี้ก็คงเหลืออยู่เพียงแค่ แห่งเดียวในโลก นะครับ ก็คือประเทศไทยนะครับ ก็เป็นในปัจจุบันนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็กล่าวกันว่าสร้างกันมาตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อย แปดสิบเก้า นะครับประวัติการจัดสร้างนะครับก็เช่นเดียวกับ ปีเดียวกับการจัดสร้างของ ของวัดราชนัดดาเนี่ยครับวัดราชนัดดาเนี่ยเป็นพระอารามหลวงชั้นโทนะครับ นะครับชนิดวรมหาวิหารนะฮะ ก็ โดยมีคติธรรมในการจัดสร้างเนี่ยนะครับก็ ยอดปราสาททั้งหมดจะมีสามสิบเจ็ดยอดนะครับก็นับเรียงเคียงอันนะฮะก็หมายถึงโพธิ ปักเอ่อโพโพธิปัก ขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการนะครับก็ลองไปเช็คดูนะฮะก็จะมีโพชฌงค์เจ็ดมี มรรคมีองค์แปดมีอะไรหลายๆอย่างซึ่งเป็นคุณสมบัติของการ อุบัติลงมาของการเป็นพระพุทธเจ้านะครับ โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการนั่นเองนะครับก็จะมีอย่างที่ผมบอกก็มีวิสุทธิเจ็ดนะครับโพชฌงค์เจ็ด นะครับมรรคมีองค์แปดมีฉันทะมี อ่ามีเขาเรียกอะไรอ่ะฉันทะวิริยะจิติวิมังสาเรียก นะครับก็ก็เป็นคุณธรรมของพระเจ้า นะครับ ก็ก่อสร้างกันมาตั้งแต่ นั้นมาสำเร็จเสร็จสิ้นกันนะฮะก็ประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับก็กิน ระยะเวลาถึงเจ็ดรัชกาลนะครับก็มาสำเร็จเสร็จสิ้นลงใน รัชกาลที่เก้า นะครับ ก็ให้เห็น นะครับโอ้ นะครับอันนี้เป็นภาพพระอุโบสถนะครับ เป็นภาพพระอุโบสถนะครับอ่ะมาถึงเดี๋ยว นะครับ นะฮะ ครับ ก็มาถึงเรื่องราวนะครับของ ที่เราจะกล่าวถึงก็คือพระกุพระกุวราชบุรณะ นะครับพระกุราชบุรณะเนี่ยถือเป็น พระพิมพ์นะครับพระพิมพ์เนื้อดินเผานะครับ ซึ่งถือพระพุทธศิลป์เนี่ยนะครับ ตามแบบอย่างรัชสมัยรัชสมัยรัตนโกสินทร์ศกเลยรัตนโกสินทร์ตอนต้น นะครับ ก็ได้คติธรรมในการจัดสร้างเนี่ยนะครับได้คติธรรมในการจัดสร้าง ที่มาจากอยุธยานะครับที่มาจากอยุธยาก็มาจากพระคนสมอ นะครับพระคนสมอที่มีขนาดใหญ่ๆเคืองๆเนี่ยอันนี้เขามีการลดขนาด ลงมานะครับก็ถือว่าเป็นการย่อส่วนลงมาให้ เล็กกระทัดรัดมากยิ่งขึ้นนะครับ นะฮะให้เราได้ เก็บสะสม นะครับได้เก็บสะสมแลกเปลี่ยนกันนะครับก็ถือว่าเป็นของดีราคาถูกนะครับ ทีนี้เรามา เราเรามาดูประวัติก่อนนะครับ ประวัติ นะครับประวัติการค้นพบกุ นะครับ นะครับ อ่าโลหะประสาทผมว่าไปแล้วนะครับ ก็ประวัติการค้นพบกุพระกุนี่ก็คือ นะครับ ค้นพบ นะครับโดยบังเอิญต้องบอกงี้โดยบังเอิญเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ เพราะว่าพระเนี่ยพระจุดเนี้ยพระเนื้อดินเนี่ยบรรจุอยู่ในพระเจดีย์องค์หนึ่งนะครับสูงประมาณสามวานะครับอยู่นอกเขตพุทธวาสนะครับทางด้านทิศใต้ คืออยู่บริเวณ ข้างนะครับ ทางสัญจรเดินเข้าออกในเขตวัดราชนัดดานะครับ ทางด้านถนนมหาชัย นะครับ องค์พระเจดีย์สร้างขึ้น ในระยะในระหว่างกลางของ พระพุทธฉายนะครับ ก็อีกสถานที่หนึ่งที่เป็น เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้านะครับ ก็เป็นพระพุทธฉายนะครับ เป็นพระปูนปั้นติดผนังเอาไว้นะครับ กับหอระฆังนะครับ หอระฆังโดยเกิดจากอุบัติเหตุ รถบรรทุกนะครับ ก็สมัยก่อนเรียกรถกูดังนะครับ ก็เป็นรถบรรทุกต่อต่อด้วยไม้นะครับ นะฮะก็ขนส่งวัสดุ สิ่งของในระหว่างการก่อสร้างบูรณะการตกแต่งโลหะปราสาทนะครับ ในส่วน ชั้นสองนะครับ ได้ถอยเข้ามาชน องค์เจดีย์ นะครับหักพังทลายลงก็เป็นเหตุให้ คน พบพระชุดนี้โดยบังเอิญนะครับ แล้วก็ทำให้นะครับเกิดขึ้นในสมัยนะครับ นะครับ เกิดขึ้นในสมัยของพระราชปัญญาโสพลนะครับ สุข ปุญญรังสีนะครับ เจ้าวาดในสมัยนั้น ก็หลังจาก เรื่องราวแพร่หลายออกไปนะครับ ก็เลยมีการนะครับ ก็เลยมีการ นะครับ ก็เลยมีการ พระเณรต่างๆ ก็เลยช่วยกันรื้อค้นนะครับ ก็ได้พระพิมพ์ต่างๆออกมา เป็นจำนวนมาก ต้องบอกอย่างนี้เป็นจำนวนมากนะครับ เป็นจำนวนมาก ก็นำออกมาให้เช่าบูชากันในภายหลังนะครับ ก็ทีนี้ผมพูดถึงพระพุทธศิลป์ก่อนนะครับ ที่เราเห็นเห็นผ่านตาผ่านตาเนี่ยนะครับ พระพุทธศิลป์ของ ของพระกรุวัดราชนัดดาเนี่ยนะครับ นะฮะก็จะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับองค์ พระบาทสมเด็จ พระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว เพราะว่าท่าน ทรงเลื่อมใสศรัทธาใน พระพุทธศาสนา นะครับ ข้างฝ่ายนะครับ ข้างฝ่าย มหานิกาย ต้องบอกอย่างนี้ต้องข้างฝ่ายมหานิกายมาก ดังนั้นเนี่ยนะครับ ศิลปะที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็เกี่ยวเนื่องเกี่ยวเนื่องกับพระองค์ท่าน ที่บอกว่าเกี่ยวเนื่องพระองค์ท่าน เพราะอะไร เพราะในสมัยสมัยยุคสมัยของพระองค์ท่านเนี่ยนะฮะในรัชกาลที่สามเนี่ย ต้องเรียกว่าว่าพระสงฆ์องค์พระเจ้าเนี่ยในระดับ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งหลายเนี่ยรวยอู้ฟู่เลย เป็นเจ้าสัวเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ย ปรากฏว่าท่านจะพระพระราชทานผ้าแพรเขาเรียกว่าผ้าแพรยกดอกนะครับผ้าแพรเมืองจีนเนี่ยแล้วก็มา มาชุบ นะครับ มาแช่มา เขาเรียกว่าอะไรมา มาชุบน้ำฝาดเขาเรียกน้ำฝาดนะนะฮะ จริงๆแล้วคือคือการย้อมนะฮะย้อม ย้อมเอ่อย้อมเปลือกขนุนก็ได้ย้อมเปลือกขนุนก็ได้ย้อมสีกักก็ได้นะฮะ ย้อมแล้วก็ถวายถวายให้แก่พระสงฆ์องค์พระเจ้าในสมัยก่อนเนี่ยนะฮะก็จะปรากฏว่า พระสงฆ์เราสมัยนั้นเนี่ย ร่ำรวยมากนะครับก็มีพระแพรเมืองจีนพระแพรยกดอกจากเมืองจีนเนี่ยนะฮะ นุ่งห่มกันนะครับ อันเนี้ยผมพูดพูดพูดให้ฟังนะฮะก็จะเห็นพระพุทธ พระพุทธศิลป์นะฮะก็เป็นพิมพ์ประจำประจำวันนะครับก็เป็นพิมพ์ประจำวันก็ถือว่าเป็นอีกกุหนึ่งที่น่าศึกษานะครับ น่าศึกษาเพราะว่าเป็น ศิลปะของรัตนโกสินทร์โดยเนื้อแท้นะครับ ก็จะมีพิมพ์พระประจำวันพิมพ์ต่างๆนะครับ ก็นอกจาก พิมพ์ที่ผมเห็นเนี่ยพิมพ์อัครสาวกนะครับ พิมพ์เนี้ยเป็นอัครสาวกเบื้องเบื้องขวานะครับพระสารีบุตรนะก็จะเห็นลักษณะการยกกรอบยกซุ้มนะฮะเนี่ยจริงๆก็จะเป็นลักษณะพระซุ้มกอ นะครับพูดถึงพระองค์ท่านก่อนสมัยก่อนเนี่ยนะฮะที่บอกว่าที่ผมบอกว่าพระสงฆ์คณะมหานิกายเนี่ย นะครับจะรุ่งเรืองมากอย่างเช่นวัดราชนัดดาเนี่ยก็ถือว่าสังกัดนะครับคณะสงฆ์มหานิกาย นะครับต่อมาในรัชกาลที่สี่ถึงค่อยมาเปลี่ยนเป็นธรรมยุตนะฮะ ต้องแยกสมัยแยกปีให้ถูกนะครับ ดังนั้นเนี่ย นะครับเราก็จะได้เห็น นะพระปางต่างๆต้องบอกว่าพระปางต่างๆเนี่ยที่มีความพิสดารมีเส้นสายลายลักษณ์พุทธศิลป์ก็เนื่องมาจากในสมัยของพระองค์ท่านเนี่ยก็ต้องบอกบอกได้เลยว่าพระองค์ท่านโปรดให้นะครับโปรดให้ มีการหล่อพระพุทธรูปเพิ่มขึ้นอีกสามสิบสองปาง นะฮะลองไปศึกษาดูนะครับว่าสามสิบสองปางเนี่ยอย่างเช่นปางพระเกศธาตุนะครับก็หมายถึงปาง ที่พระองค์พระพุทธพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธองค์เนี่ยนะฮะทรง เขาเรียกอะไรเด็ดนะฮะเด็ดหรือดึงดึงพระเกศธาตุให้กับสองพี่น้องนะครับพ่อค้าสองพี่น้อง ที่ถวายข้าวจตุ จตุก้อนจตุผงนะฮะ นะครับสองพี่น้องที่ที่หลังจากที่พระพุทธเจ้าทรง ตรัสรู้ใหม่ๆนะครับก็ถึงสองคนเนี้ย นะครับขอถึงพระพุทธพระพุทธกับพระธรรมเป็นสาระที่พึ่งอันสูงสุดเพราะในสมัยนั้นเนี่ยเป็นระหว่างทางที่พระพุทธพระพุทธองค์นะฮะพระพุทธเจ้าจะเสด็จไปไปสิปตนมฤคทาวันเพื่อไปโปรดเป็นเจ้าวัคคีนะครับโอ้วันอาสาฬหบูชาพอดีเลยนะซึ่งซึ่งวันนี้นะครับซึ่งก็เป็นวันนี้ เป็นวันอาสาฬหบูชาพอดีเหมือนกันซึ่งก็ตรงตรงกับวันที่ผมทำการบันทึกไว้เนี่ยนะครับก็ มีพระปางนะครับพระพระพระพุทธรูปปางต่างๆขึ้นมาอีกสาม สามสองพิมพ์ก็ อย่างที่ผมบอกนะปางพระ ปางพระเกศ นะครับพระเกศธาตุนะครับปางฝนเข็ม นะครับปางเสด็จจากดาวดึงส์ นะครับปาง ชี้พระอัครสาวกนะฮะก็ลองไปศึกษามีสามสองปาง นะครับ เนี้ยผมไม่ได้ เอา อันนี้ปางปางประทานพรนะครับผมไม่ได้โชว์ปางป่าเลไล นะครับนี่ปางพระนาปกนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเรื่องพุทธศิลป์เนี่ยเราจะต้องไปศึกษากันอีกเยอะ นะครับในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับทีนี้ พระพิมพ์เนี่ยเราก็จะเห็นอยู่ว่าเป็นพระพิมพ์หน้าเดียวนะครับเป็นพระพิมพ์หน้าเดียวนะฮะ ก็เนื้อหามวลสารดินเนี่ยก็จะหยาบเสียหน่อยนะครับหยาบหน่อยนึงนะครับ แต่ก็จะมีส่วนผสมมวลสารต่างๆนะครับก็ด้านหลังก็จะเป็นด้านหลังที่ตกแต่ง ตกแต่งด้วยมือ นะครับก็จะ ไม่เรียบราบเสมอ นะครับบางครั้งก็อาจจะทิ้งคราบทิ้งรอยนิ้วมือเอาไว้เป็นหลักฐาน ให้เห็นนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับก็ไม่ได้แต่งเป็นหลังเบี้ย นะครับก็เป็นหลังเรียบ หลังเรียบธรรมดาแต่ก็จะเห็นนะครับ นะครับเห็นร่องรอยการยกพระพิมพ์ออกจาก จากแม่พิมพ์บล็อกแม่พิมพ์นะครับเห็นการกดด้านหลังนะครับกดแต่งนะครับก็จะเป็นเนี้ยก็จะประมาณเนี้ยนะครับอันนี้เนื้อหาเนี่ยก็จะมีพวก ลาดิน นะครับก็จะสีดำๆนะฮะ อ่าองค์นี้เขาตกแต่งหลังสวยนะครับก็ดูนะฮะแต่ตัวเนี้ยก็จะมี นูนๆหน่อยเพราะว่าหยิบ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะหยิบหยิบพระขึ้นมานะครับก็จะทำให้ดันเนื้อดันเนื้อตัวเนี้ย นูนขึ้นมานะครับอันนี้เป็นพิมพ์ โอ้นะน่าจะ บางคนบางคนก็น่าจะบอกว่าเป็นพิมพ์ปางลำพึง นะครับปางลำพึงก็ดูพระพุทธศิลป์นะครับพระเกศแก้วโมลีนะครับหรือ หรือเนี่ยนะฮะหรือหรือตรงเนี้ยจะทรงทรงเป็นเปลวเปลวเปลวไฟเปลวเพลิงเปลวเพลิงก็ได้นะฮะหรือทรงยอดเจดีย์ก็ได้นะครับก็ดูพระพุทธศิลป์ นะครับจีวรนะฮะจีวรก็จะไม่ได้ปรากฏร่องรอยลายดอกอะไรขึ้นมานะฮะ นะครับก็ก็อยู่ในซุ้มนะครับ ผมโชว์พิมพ์ไม่หมดนะฮะโอ้องค์นี้ก็จะโดนกุ คราวนี้กุสภาพกุเนี่ยเราเกิดไม่ทันเราก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ากุเนี่ยน่าจะเป็นประมาณว่าเป็นกุ กุทั้งกุกุเปียกกับกุแห้งรวมกันนะฮะอันไหนอันไหนอยู่ด้านบนก็จะเป็นกุแห้งอันไหนอยู่ด้านล่างอาจจะเป็นเปียกชื้นจากดินนะครับก็จะมีสภาพ หลากหลายให้ดูนะครับก็ถือว่าเป็นอีกพระหนึ่งพระพิมพ์หนึ่ง นะครับที่ในปัจจุบันเนี้ยไม่ค่อยพบเห็นจะเจอแล้วสมัยก่อนเนี่ยเป็นของดีราคาถูก นะครับผมก็ไม่ได้ติดตามราคาเพราะว่าตอนหลังเนี่ยไม่ค่อยได้เดินสนามพระเลย นะครับ ไม่ค่อยได้เดินสนามพระ แล้วก็ดูช่วงโควิดด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้เดินล่องท่องไปในยุทธจักรนะครับ ก็วันนี้เราก็ถือว่าได้ศึกษาหาความรู้พระกรุพระเก่านะครับ ในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นพระพุทธศิลป์ในของสมัยรัตนโกสินทร์ก็สำหรับท่านที่เกิดเป็นคุณกรุงเทพมหานครโดยตรงนะฮะ ก็น่าจะนะครับ ก็น่าจะนะครับ เก็บเอาไว้ประจำบ้านไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานมั่งนะครับ เรื่องราวต่างๆก็คงจะประมาณนี้นะครับ เรื่องราวต่างๆก็คงจะประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ แต่การเล่นหาเก็บสะสมเนี่ย ผมก็ถือว่าสนุกนะครับ เพราะว่ามีพิมพ์มากมายนะครับ แล้วก็ยังมีพิมพ์คล้ายๆเนี่ยคล้ายๆพิมพ์ฟุกรเนี่ยเป็นพิมพ์เม็ดบัว เป็นพิมพ์เม็ดบัวหน้าปกปางเม็ดบัวก็ลองศึกษาก่อนสะสมนะฮะ เจอเจอถ้าราคาไม่แพงน่าจะอยู่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยต้นๆจนถึงหลักร้อยกลางๆก็อยู่ในสภาพนะครับ นะครับ ก็ถือว่าวันนี้นะครับ แนะนำนะครับ ครั้งหน้านะครับ จะเป็นยังไงต่อก็ติดตามกัน เพราะว่าผมก็เตรียมช็อตไว้เยอะละนะครับ เตรียมเตรียมช็อตไว้เยอะแล้วนะครับ เราถือว่าวันนี้เรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะหยิบยกขึ้นมานำเสนอกันไปนะครับ ในครั้งนี้ก็ขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ